กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ผมวายควันหอมนะฮะทำสีดีกว่าหลังจากที่ปล่อยคลิป เอาล้อไปหายางนะฮะโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสีนะฮะ ก็ถามว่าสีอะไร ก็สีแก้วแหละครับ เป็นสีแก้วสีเดิม นี่ผมใช้เป็นรองพื้นของ Fox นะ เบอร์นี้ แล้วก็ พี วัน เจ้าเดิมนะฮะ เคยทำสีของชุดสีเมดไปแล้ว สีชุดเนี่ยเคยทำไปแล้วทีนี้ เราจะมาทำล้อหน้ากันล้อรถยนต์นะฮะ ล้อรถยนต์หรือว่าใครจะเอาไปทำเป็นล้อมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นล้อมิเนียมหรือล้อเหล็กก็ทำได้ แต่ส่วนมากล้อเหล็กของมอเตอร์ไซค์เขาไม่ค่อยนิยมทำกัน แต่ทีเนี้ยกูไม่มีอะไรทำไง กูก็จะมา กูก็จะมาทำสีล้อนะฮะ ทีนี้สิ่งที่มันต้องมีเว้ย สิ่งที่ต้องมีนะ มันก็จะมีสีสองกระป๋องนี้ ถามว่าสองกระป๋องมึงพ่นล้อเดียวเหรอ เปล่าฮะ ผมพ่นสองล้อ สำหรับไพ่ที่ไม่ได้ใช้นะครับ หรือว่าที่ใช้อยู่ก็ได้ แต่ว่าจะเอาไปใช้อีกทีเนี่ยไม่ได้ มันเป็นไพ่กองเกินนะฮะหรือถ้าใครไม่มีไพ่ก็ใช้ ใช้พวกนี้ก็ได้ท่านผู้ชม มันจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไร การ์ด รู้จักการ์ดไหมฮะ พวกพวกบัตรโทรศัพท์ หรือว่า หรือว่าการ์ดเด็กเล่นน่ะ พวกการ์ดยูกิการ์ดอะไรเงี้ยก็ได้นะ แต่ขอให้มันแข็งพอ เราจะได้เสียบไปในร่องยางได้นะฮะ เพื่อกันไม่ให้สีโดนขอบยาง เดี๋ยวเราไปเตรียมการกันเลย อันนี้นะครับล้อที่เราจะพ่น ก่อนอื่นเราต้องขัดก่อนนะครับ เราต้องขัดให้มันเนียนก่อน อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวกูค่อยขัดอีกรอบนึงเอาอันนี้ก่อนเพราะอันนี้มันไม่ต้องขัดเยอะนะฮะ แล้วก็จริงๆจะทำที่ร่มก็ได้นะ แต่กูมาทำที่ร้อนๆทำไมก็ไม่รู้ ถ้าล้อไม่มียางเนี่ย มันก็จะดีหน่อยท่านผู้ชม มันจะได้ถอดจุกได้ อันนี้ผมถอดไม่ได้ก็ไว้งี้ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะฮะ นี่ท่านผู้ชมนี่เห็นไหม ถ้าเอาไพ่เสียบเข้าไปอะ มันก็อยู่นะ แล้วก็เสียบเข้าไป นี่ท่านผู้ชมนี่ เสียบไปชิดๆอย่างนี้ จะเอาหน้าเข้าก็ได้นะ หน้าไพ่เข้าก็ได้ อันนี้ <laughs> เผื่อเก็บไว้เล่น นะครับ พยายามอย่าให้มีช่องโหว่นะ เสียบไปครึ่งต่อครึ่งก็ได้ท่านผู้ชม เพราะวงล้อ ก็ขึ้นอยู่ความใหญ่ของวงล้อนะ อันนี้เป็นล้อสิบสี่นะครับ บ้านบ้านท่านผู้ชมร้อนไหมฮะ บ้านผมร้อน กูตากแดดแล้วก็ร้อนด้วย เราจะพ่นแค่ข้างหน้านะ ข้างหลังเราจะไม่พ่น หรือใครดีดจะพ่นข้างหลังก็ได้นะ ส่วนมากไม่ค่อยมีใครก็ทำกันใช่ไหม อ๋อใช่ มีบางคนบอกถามว่าพี่ทำไมไม่ใส่แม็ก ใส่แม็กไปเลยครับ อะไรอย่างงี้ ไม่เอาฮะ ผมชอบแนวแบบนี้มากกว่า อันเนี้ยมันไม่ใช่กระทะโล่งๆนะ เดี๋ยวผมจะเจาะเจาะรูใส่ฝาตบนะครับ ถ้าเนี่ยกูรอของจาก Lazada กูรอสว่านจาก Lazada มา แม่งไม่มาให้กูส่ง ไม่ส่งให้กูสักทีนะ กูก็ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ไม่รู้มันติดอะไรนะฮะ ไม่รู้ว่าเคอรี่มันงานมันเยอะเกินไปหรือเปล่า เห็นในเฟซบอกเคอรี่งานเยอะมาก อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ก็รอเนี่ยปกติเห็นรีวิวสว่านบางคนแม่งได้ของสามวันนี่กูสั่งจะอาทิตย์แล้วยังไม่ได้เลย พอแนวมอไซค์หมดกูก็มาทำรถยนต์เนี่ย สีรองพื้นตัวนี้มันจะมีเกล็ดนิดหน่อยนะฮะ แต่พอกูพ่นมาจริงเกล็ดไม่มีเลย <laughs> หมายถึงว่าพ่นพ่นสีจริงนะพ่นสีจริงมาเกล็ดไม่มีเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะพ่นแบบแบบใหม่ที่ผม ผมไม่ได้พ่นตามคลิปอื่นๆที่ผมลงนะ มันคือการพ่นค้าง ก็ใช้สำหรับคนที่ชำนาญชำนาญสีสเปรย์นะ ผมไม่ชำนาญหรอกแค่พูดให้ฟังว่าสำหรับคนที่ชินมือแล้วอะไรแล้วนะฮะ ประมาณนี้ จะพ่นให้เป็นวงประมาณนี้ เห็นไหมวะ ตั้งกล้องแล้วนะ โอเค จะพ่นจะพ่นประมาณนี้นะท่านผู้ชม อย่างนี้ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าพ่นอย่างนี้แล้ว ไม่พ่นอย่างนี้ละแต่ก่อนกูพ่นอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้เราจะพ่นอย่างนี้ ทำไมถึงพ่นอย่างนี้เพราะผมดูหลักจากสีจากร้านสีรถยนต์ที่เขาพ่นกันน่ะเหมือนเวลาพ่นการ์ดหรอไหมพ่นการ์ดเขาก็จะพ่นอย่างนี้ ประมาณนี้ ถ้า ถ้าวัสดุมันเป็นวงกลมใช่ไหมเราก็พยายามพ่นให้วงเป็นเป็นวงกลมนะ แบบนี้ โอเคนี่ใครจะพ่นทับอีกรอบก็ได้นะถ้าคิดว่ามันมันยัง มันยังดูดีไม่พอ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลงสีจริงกัน ท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ใช้ใช้เป็นหัวเดิมที่มันติดสเปรย์มานะถามว่าพ่นยังไงก็พ่นเหมือนเราพ่นรองพื้นอะ ตรงนี้ขัดก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน ก็พ่นเหมือนรองพื้นที่พ่นนะฮะ เราต้องยิงสีทิ้งไปก่อนดูว่ามันตันหรือเปล่า แล้วก็พ่น แบบนี้ การพ่นแบบกดค้างแบบนี้นะครับ ช่วยให้สีไม่เป็นก้อน <laughs> ช่วยให้สีไม่เป็นก้อนถ้าเราพ่น อย่างเงี้ย สีมันจะเกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับแล้วมันจะหยดเนี่ยผมผมลองทำแล้วอย่างเงี้ยมันมันไม่ค่อยจะหยดนะแต่สีแก้วนะครับมันต้องพ่นซ้ำหลายรอบนิดหน่อย โอเคนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> รอล้อไอ้นี่แห้งก่อน เราจะมาพ่นอีกล้อ มาดูว่าสีสเปรย์พอไหม ก็เจ้านี่นะฮะ เจ้านี่เหลือสีประมาณ นี่ ประมาณช่วงช่วงนี้ ส่วนรองพื้นของเรา พอๆกันนะฮะ ระยะแต่รองพื้นเหลือเยอะกว่า เหลือประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอแห้งแล้วเราต้องเก็บงานอีกทีนึง ก็จัดว่าโอเคนะท่านผู้ชม แต่สี สีในกล้องมันจะออกเขียวอ่อนๆใช่ไหม แต่สีจริงคือสีมันเข้มนะฮะ ก็สวยอะจัดว่าสวย เดี๋ยวเราจะมาเก็บงานอีกทีนึงต้องรอแห้งก่อน อีกอย่างท่านผู้ชม คลิปนี้ถ้า ถ้าคนดูเยอะนะ หรือคนดูไม่เยอะก็ ก็ตามใจแล้วแต่จะดูนะฮะ ทีนี้ผมจะผ่าเครื่องรถผมเนี่ย ผ่าเครื่อง วี อาร์ หัว ที แซด นะครับ มีใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเครื่อง วี อาร์ ที แซด อาร์ ที แซด เอ็ม คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ว่าอันนี้อันนี้เหมือนกันไหมอะไรเหมือนกันไหม เดี๋ยวผมจะไปตอบ ไปตอบในคลิปที่ทำการผ่าเครื่องรถผมนะ คือกูก็เริ่มไม่มีอะไรทำไง ถ้าทำเมื่อไหร่เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอาคำถามนั้นไปตอบในคลิปนะฮะ โอเค ฝากกันไว้สำหรับใครที่อยากรู้อะไร มาถึงล้อนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไพ่ออกนะครับ เอาไพ่จากล้อนู้นมาใส่อันนี้ โอเคท่านผู้ชม ใครที่ไปเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์นะครับ พยายามดูดีๆนะ ตอนเขาเลือกยางให้อะนะฮะ พยายามดูยางที่ว่ามันไม่ค่อยจะสึกหรอนะ อันเนี้ยมันเหมือนกับว่า อันนี้ผมไม่รู้นะมันเส้นไหน ส่วนไหนของรถที่มันเอามาใส่ให้ผมนะฮะ ไม่รู้มันอยู่ล้อข้างไหนมาก่อน ทีเนี้ยท่านผู้ชมเห็นไหม ขอบตรงนี้นะครับ มันเหมือนกับว่าไอ้รถคันก่อนหน้าที่ใส่ยางเนี่ย มันกินขอบยางไปนะฮะ กินขอบยางแต่คิดว่าน่าจะกินข้างใน เพราะว่าเคยเห็นว่าถ้ามันกินข้างในเขาจะเอาข้างนอกเนี่ย เอาข้างในที่มันกินเนี่ยสับมาไว้ข้างนอก เห็นอย่างนั้นนะ ท่านผู้ชมก็พยายามดูดีๆนะครับ บอกว่าถ้ายางแตกนี่ก็ไม่ เรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องว่าไม่เอาได้นะ บอกพี่ขอเปลี่ยนเป็นเส้นอื่นได้ไหมนะฮะ มันสามารถคุยได้ แต่ตอนนั้นที่กูไปทำอ่ะ อันเนี้ยกูไม่ได้ดูไง ถ้ากูดูกูก็คงบอกว่าพี่ยางมันเป็นอย่างนี้คืออะไรยังไง กูก็ถามไปแล้วล่ะ บอกพี่เปลี่ยนเส้นอื่นได้ไหม เดี๋ยวสับไพ่ก่อน เฮ้ย รอบนี้พอใส่ไพ่เต็มล้อแม่งเหลือสามใบว่ะ <laughs> มันมันเหลือสามใบว่ะ ผีหลอกไปเนี่ย เฮ้ย ผีที่ไหนจะมาซอยบ้านกู โอเคครับ เดี๋ยวเหมือนเดิมท่านผู้ชมเราก็พ่นรองพื้น อันนี้คิดว่าน่าจะขัดเนียนกว่านู้นนะฮะ จริงๆไอ้พวกสีดำเนี่ย มันก็ไม่น่าซีเรียสเท่าไหร่นะ เราลองจับไปดูนะครับ ว่ามันมันนูนออกมาหรือเปล่า ถ้ามันนูนออกมาเนี่ย มันนูนออกมาเรา เราก็ขัดนะครับ เราไม่ต้องสนใจสีก็ได้ แค่ว่าเนี่ยเรียบรูปไปแล้วมันเรียบก็โอเค ตรงนี้ไม่เรียบเท่าไหร่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองมาพ่นสีแล้วมันจะออก มันจะบ่งบอกเลยแหละ ดูท่านผู้ชมไอสัตว์ ไพ่กันล้อมรอบนะกูยังจะพ่นเลยออกมาอีก นี่นะฮะโอ้ไอสัตว์แล้วถามว่าถ้ามันเลยอย่างนี้ทำไงให้เอาเบนซินนะครับเบนซินล้างได้นะฮะเดี๋ยวรอเสร็จงานก่อนหรือว่าจะล้างเลยก็ได้นะใครคึกๆล้างเลยก็ได้ แต่ผมไม่รู้นะเบนซินจะกัดยางหรือเปล่าแล้วก็ใช้ในปริมาณที่น้อยนะฮะเพราะว่าไอ้นี่มันก็ก็ก็ไม่ได้เกาะอะไรมากเห็นไหมมือขัดมันก็จะออกอยู่แล้วนะฮะใช้เบนซินลูบๆเอาก็ออกหมดละ สีรองพื้นนี่มันจะแห้งเร็วนะ อันไหนที่เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ขัดออกให้หมดเห็นไหมท่านผู้ชม ก็เนียนนะครับก็จัดว่าเนียนนะที่ขัดเห็นป่ะเห็นสีดำรอบๆไหม เห็นไหมพอพ่นมาก็เป็นอย่างนี้นะฮะเราแค่ลูบลูบไปแล้ว มันลื่นมันเรียบไปเลยก็โอเคนะฮะสีไม่ต้องสนใจมันมากก็ได้ ใต้ๆเนี่ยดูดีๆนะ แต่ตอนเนี้ยประเด็นเว้ยคือผมยังหาฝาตบไม่ได้ก็เลยต้องทำทั้งหมดไปก่อนนะฮะจริงๆตรงนี้ว่าจะไม่พ่นสีเขียวด้วยซ้ำแต่เรายังหาไม่ได้เราก็ทำไปก่อน ถามว่า ถ้าถ้ามีคนถามว่าพี่ฝาตบมึงจะใส่ยังไง ฝาตบนะครับล้อฝาตบเคยเห็นไหมทุกคนน่าจะเคยเห็นเนาะแต่บางคนอาจจะไม่รู้จัก นะครับล้อฝาตบมันก็คือ ก็คือฝาน่ะวางลงไปปุ๊บแล้วตบเข้าไปมันจะเข้าล็อกส่วนเจ้าล้อเดิมเนี่ยนี่ผมไม่แน่ใจล้อของอะไรน่าจะเป็นของ พวกอีซูซุนะฮะอีซูซุพวกตัวดากอนหรือพวกอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าล้อมันกระทะสิบสี่นะฮะส่วนรุ่นรุ่นล้อกระทะสิบสี่พวกหน้าตาแบบเนี้ย จะไม่ค่อยมี มันจะมีล้อสิบสี่ก็เป็นพวกรถเก่าๆนะฮะอย่างเช่นพวกเอ่อ พวกรถ เค บี เงี้ยตระกูล เค บี ดัสสัน มาสด้าตัวโปซีดอะไรอย่างงี้นะฮะนะกูย้อนไปสักไกลเลย พวกมิตซูก็จะเป็นมิตซูเฉินหลงนะฮะตัวเฉินหลงตัว ตัวเขาเรียกอะไรอะไซโคนอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจไซโคนมันล้อเท่าไหร่แล้วนะ แต่เนี่ยน่าจะของอีซูซุเพราะทรงมันได้นะฮะ โอเคเดี๋ยว ถ้าถ้าได้ทำฝาตบเมื่อไหร่เดี๋ยวอาจจะเอามาแชร์ให้ดูกันแล้วกันเนาะแต่กูรอสว่านเดินสว่านแม่งไม่มาส่งให้กูสักทีเนี่ย ก็เลยไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยแต่รอแห้งแล้วมาพ่นสีจริงกันได้ที่ละ เหมือนเดิมเหมือนเดิม พ่นอย่างนี้ พ่นให้รอบก่อนนะอย่าเพิ่งไปซ้ำ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่เว้ยท่านผู้ชมปัญหาเห็นไหม สีแม่งกระเด็น สีกระเด็นถามทำยังไงเราจะขัดออกก็ได้นะ แต่วิธีที่ง่ายกว่าสำหรับผมเนี่ยคือการพ่นรองพื้นทับ นี่นะฮะสมมติตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นสะเก็ดสีใช่ไหม พ่นทับเลยนะฮะ ง่ายๆ ไม่ต้องไปนั่งขัดพ่นรองพื้นทับเลย โอเคนะท่านผู้ชม เยี่ยม เดี๋ยวก็รอเก็บงานนะครับ ตอนนี้รอแห้งก่อนเรา เราก็สแกนดูแบบว่าตรงไหนมันขาว มันจะมี มีบางจุดนะครับ ที่ว่ามันจะเด่น เด่นแบบดำคล้ำนะฮะ มีครับ มี มี แต่รอมันแห้งก็อาจจะหายไปเอง คิดว่า <laughs> แห้งน่าจะหายไปเองนะฮะ แลกเกอร์ที่ผมใช้นะฮะ จะเป็นตัวนี้ ฟอกอีกแล้ว มันถูกแล้วท่านผู้ชมราคามันถูกมันสี่สิบบาทนะฮะ เนี่ยสองกระป๋องกูซื้อมาร้อยเดียวเนี่ย ฟอกสี่สิบ นี่หกสิบ ร้อยหนึ่งพอดี ส่วนแลกเกอร์มีอยู่แล้ว แลกเกอร์นี่ก็จะประมาณขวดละสี่สิบนะฮะ กระป๋องละสี่สิบบาท ยังเหลือ ยังเหลือ อันนี้จริงๆมันมีครึ่งกระป๋อง ผมพ่น พ่นเคลือบล้อนั้นกับล้อนั้นไปนะฮะ เออ แดดโคตรดีท่านผู้ชมแห้งแล้ว <laughs> มาพ่นแลกเกอร์กันดีกว่า ถ้าใครอยากได้ฉ่ำๆนะฮะ ก็พ่นใกล้ๆ นี่ท่านผู้ชมตรงนี้ยังขาวนะครับ ดูดีๆนะ ไอ้เคลือบน่าจะแห้งแล้ว อีกนิดนึงใกล้แห้งแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้มันจะสว่างกว่า นี่มันจะมืดเว้ยเวลาพ่น เวลาไม่พ่นแลกเกอร์ พ่นเลยก็ได้กูใจร้อน ขี้เกียจนั่งไพ่มาจิ้มจิ้มแล้ว เดี๋ยวกูเอาเบนซินล้างเอาก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมกูขออยู่มุมมุมนี้หน่อย <laughs> เดี๋ยวมองไม่เห็นล้อนะฮะ ล้อนี่นะครับ ก็งบประมาณประมาณเราก็ตีไปว่า ตีโง่ๆเลยนะ โง่ๆเลยคือสามร้อย ตีโง่ๆเลย ก็ค่าสีนะฮะ ค่าสีก็จะมีใช้สีทั้งหมดสี่กระป๋อง รองพื้นสอง สีจริงสองนะฮะ ตีโง่ๆไปเลยว่าสามร้อย อีกร้อย อีกร้อยนึงเนี่ยก็จะเป็นค่าแลกเกอร์ แลกเกอร์ก็อยู่ประมาณกระป๋องละสี่สิบของฟ็อกนะ ถ้าจำไม่ผิดซื้อมาสี่สิบนะ แล้วก็จุกจิกกับพวกค่ากระดาษทราย พวกอะไรพวกนี้ก็ประมาณสามร้อย งบประมาณสามร้อยนะฮะ สามารถพ่นสีได้ขนาดนี้ ถ้าใครชอบสีอะไรก็เลือกกันตามสะดวกนะฮะ ผมชอบสีเขียวไง แล้วก็มีสีเขียวเหลืออยู่ด้วย ลองพ่นเออ กระป๋องนึงเนี่ยจริงๆมันได้สองล้อเลยนะเว้ย ได้สองล้อนะ สีเหลือด้วยนะ เออ หรือบางทีอาจจะกระป๋องเดียวน่ะ พ่นจริงๆอาจจะได้สามล้อถึงสี่ล้อเลยก็ได้นะ แต่ก็ซื้อมาเผื่อไว้นะ จะได้ไม่ต้องออกไปบ่อยๆ คลิปนี้เราไม่มีอะไรแล้ว ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ มีอะไรคอมเมนต์ที่กันไว้ ใครยังไม่ติดตามฝากติดตามด้วย อย่างที่บอกจะพยายามอัพคลิปใหม่ทุกๆวันเท่าที่ทำได้ นึกอะไรออกจะทำอันนั้น โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า